ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับยายพลอีกแล้วครับ
จ้า สวัสดีจ้า
พาเพิ่นมาหยังแม่มื้อนี้
เก็บผักหวานคือเก่าล่ะ เก็บไปกะบ่ค่อยได้ขายคุมื้อนี้ <laughs> อยากมา อยากมา
ใจรักกันบ่
ใจรักผู้แล้ว
<laughs> มาหาผักหวานครับ เห็นฮังมดแดงบางอย่างนี่
ขึ้นภูดูๆ มีกะสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง
นี่นะ ได้เพิ่มสองดอกครับ อยู่หั้นอีกบ่พ่อ อู้ อันนี้บักใหญ่หนึ่ง เอา เราย่างไปยังพุ่น ได้บ่นะ ครับ นี่พ่น พวกเกิดนะครับ
แม่น
ดอกกระเจียว มีบ่แม่ทางนั้น
หลายโพดอีหลอกหน่อย
ดอกกระเจียวขาวเนาะ อ๋อ มันมีสองดอกตัว นี่เด้
ดอกกระเจียวก็กำลังเกิดครับ
ดอกกระเจียวมันก็เกิดด้วยนี่ ก็มีแต่ต้น
ป่าหญ้าก็เริ่มเขียวแล้วครับ ป่าไม้ สบายตาแล้ว น้ำมีละก็ได้ครับ
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวพร้อมขึ้น
พอดีงามๆ เนาะ
ดีงาม
เอาใส่
นะ
งามบ่
อันนี้ฝีมือยายพลต้นนี้ครับ
ใช่ ฝีมือพญานาค ว้าว พญานาค
ฝีมือพญานาค ยอดใหญ่ๆ
เอาเลยเด้อ ไป หาไปเรื่อยๆ บัดนี้
โลกคนดอกกระเจียว ไปนำ เอามาไว้พร้อม
นั่งเซาเมื่อยครับ
ทุกคนดอกกระเจียวซอยกันเด้อ
นี่อันนี้กินกับป่น ซ้ำนี่
หวาน
ผักหวานก็ได้
หวานจ่อย
ต้มก็หวานแล้วเนาะ
มันบ่ทันได้ฝนตกดูเนาะ ดอกกระเจียวโป่งใหม่
มาใส่ดอกกระเจียวเหมือนกันเด้อครับ เอิ้นเพิ่นได้แม่ เอิ้นเพิ่นมาใส่ดอกกระเจียว
เออ ใส่ดอกกระเจียวนำเด้อ ซอยเนี่ยเด้อ เก็บมาแล้วเบิ่งแน่พุ่น เป็นตาต้มแซ่บอยู่เด้ หังพี่น้องเฮาหังว่าหากันบ่ได้เนาะคู่มื้อนี้
เพิ่นห้ามบ่
<laughs> เออมันห้าม ก็ได้แตะเบิ่งนั่นล่ะ
เป็นกำลังใจให้เด้อครับเนาะ
บ้านบ่มีก็ได้แตะเบิ่งล่ะดอกกระเจียว
เป็นกำลังใจให้ซุคนเนาะแม่
เป็นกำลังใจให้เด้อสิเก็บให้เบิ่งน่ะแหม
สิกินเพื่อดอก
ผักหวานก็สิได้เก็บให้เบิ่งสิแกงให้เบิ่งพร้อมบ่ได้กินนำกันก็ได้
สิกินเพื่อดอกเนาะ
สิกินเพื่อพุ่นละ
เบิดโลกเบิดภัยพุ่นละ
เออเบิดโลกเบิดภัยอยู่ล่ะเฮาจังสิว่าหากันได้อีก <laughs> แม่ดอกกระเจียวบ่งไหม
งามดี
คนออก
อันอยากก็คิดว่าเอาเด้อ
คิดว่า
เออมาหากันบ่ได้เนาะเก็บเห็ด
ต้องมองฝนพระตกไปที่บ้านเพิ่น
บอก มาสั่งลา
ว่าเพิ่นสิตกหรือว่าซั่น
มันดีแล้วได้เฮาตกทำนี่
โอ้ยบ่ตกแฮงสิแห้งคัก
พอได้เขียวใบไม้เขียวจักหน่อย
ไปอีสานเขียวขึ้นมาล่ะ
มากงั้นพอแดงๆนะ
ห้วยหมากอันกอกกัน
บ่
กอกแก้วกอกกัน
ไม่สั่นบ่มากอก
นี่ละกอกแก้วกอกกันพนักกอกกัน
ให้เบิ่งครับ
กินก็กินแต่นกกระต้งขนาดมากนกฮ้อนนกกระต้งได้เลยนกกอกกัน
โอ้ผักหวานหลายปานนี้
กลับมาเถียงแล้วครับ
มากินข้าวพร้อม
สิไว้เมื่อเนาะ
เมื่อแล้ว
ไปหลายแล้วเถาะหายาก
ยุ่งอยู่นานพ่อเออนั่นละ
หลายแต่
หลายได้อยู่
หลายอยู่
ดอกกระเจียวก็เอาบ่หลาย
กับข้าวครับ
ต้มเดียว
กับข้าวเที่ยงนี่ครับได้ดอกกระเจียว
ได้หยังแน่
แนะนำดูพ่ออีหยังเนี่ย
อันนี้ก็ปิ้งปลาสมนี่ก็สมปลาน้อย
มันจะสมเลยอ่ะสม
นี่ก็ปนปลา
ปนกับสมบ่
แก้วนี่ก็ดอกกระเจียว นี่ก็บักม่วงนี่ก็ผักหวานรายได้มื้อนี้นะ
ของหวานม่วงครับปนกับสิสมเหมือนกันครับ
เออกินข้าวกับสมปลาน้อยน้ำกันเด้อ
จะกินข้าวแล้วกับเมื่อครับ
กินข้าวแล้วก็เมื่อ
อืม
อันขอบคุณเด้อครับ ที่อยู่นำกันตั้งแต่ต้นจนจบมือใหม่จัง
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
ว่ากันใหม่ ครับ ครับ
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งผู้คนเด้อเฮาให้ได้เบิ่งกันไปตลอด